สวัสดีครับ เคยไหมครับที่อยู่ๆก็มีข้อความส่งมาบอกว่า คุณคือผู้โชคดีได้รับรางวัล หรือบัญชีธนาคารของคุณมีปัญหา รู้ไหมครับว่าแค่คลิกเดียวเนี่ยอาจทำให้เราสูญเงินหมดบัญชีได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภัยที่เรียกว่า Phishing กันครับ Phishing เนี่ยก็คือการที่มิจฉาชีพสร้างอีเมล ข้อความหรือหน้าเว็บปลอมที่ดูเหมือนจริงมากๆ เพื่อหลอกให้เรากดลิงก์แล้วกรอกข้อมูลสำคัญ เช่น ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน หรือเลขบัตรเครดิต และมันมักจะมาในข้อความที่ทำให้เราดีใจมากๆ หรือตกใจสุดขีด เช่น คุณได้รับเงินคืนภาษี พัสดุของคุณส่งไม่สำเร็จ หรือมีคนพยายามจะแฮ็ก Facebook ของคุณ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ ก็คืออย่างแรก ตั้งสติครับ และอย่าเพิ่งคลิก ใช้หลักการง่ายๆ คือเช็คก่อนเชื่อครับ หนึ่ง ดูข้อมูลชื่อผู้ส่ง อีเมลและเบอร์โทรศัพท์มักจะดูแปลกๆ และสะกดผิดเพี้ยนไปจากของจริงครับ ดูชื่อผู้ส่งไว้ และ สอง อย่าเชื่อลิงก์ ให้ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่ลิงก์ถ้าใช้คอมนะครับ หรือกดไปที่ลิงก์ถ้ากดค้างที่ลิงก์ถ้าใช้มือถือ เพื่อดูชื่อเว็บปลายทางก่อน ถ้ามันดูแปลกๆ หรือไม่ตรงกับชื่อหน่วยงานก็อย่ากดเด็ดขาดเลยครับ ข้อที่สามนะครับ เข้าเว็บตรงเท่านั้น ถ้าไม่แน่ใจให้พิมพ์ชื่อเว็บของธนาคารหรือบริการนั้นๆ เข้าไปในเบราว์เซอร์โดยตรงครับ เพื่อจะเข้าสู่ระบบอย่างปลอดภัย